สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเกลลี่มาส่งพี่แมนทำฟันแล้วก็
เรามาเดินกาดฝรั่ง
มาเดินตลาด ขอดูฟัน ขอดูฟัน นี่ จัดฟันสองคนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่เรา หน้าเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันหรอก
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันว่าเราจะเจออะไรบ้างนะคะทุกคน
ใช่ทุกคนวันนี้เรามาตอนเย็นแล้วรู้สึกว่าอากาศดีมาก
ใช่ วันนี้ฝนตกเนาะที่บ้าน
ฝนตกนิวนิว
โอ้ น้องไม่เกดแล้วก็น้อง โอ้ my god ทุกคนไปเราจะไปดูกันนะคะวันนี้เราจะได้อะไร
ใช่เราจะมาดูกันว่าวันนี้เราซื้ออะไรบ้างอยากกินไข่นกกระทา
พูดถนัดเลย
พูด รู้สึกว่ามันพูดไม่เหมือนเดิม
เสียงที่ใหม่ไม่ค่อยชัดเหมือนเดิมนะแต่ว่า
แต่ เวลาเรายิ้มใช่ไหมเรายิ้มอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเราก็อย่างเงี้ยมันก็ติดอ่ะ
เวลาปากแห้งนะถ้าข้างบนมันจะติดกับเหล็ก ก็จะเป็น ไปดูกันแค่
ว่าเราจะได้อะไรกินบ้าง <laughs> อย่าเพิ่งกดสีถ่ายไปเรื่อยๆ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกินบ้างวันนี้
ใช่แล้ว
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะกินอะไร
นี่แกเริ่มมีเหนียงแล้ว
หิวอ่ะ
ก็เริ่มมีเหนียงแล้วเห็นไหม นี่แกซื้อเสื้อร้านนี้ทุกคนนี่ก็คือเสื้อร้านประจำ นี่
เสื้อร้านประจำที่มา
ใช่แล้ว
ทุกๆวันพุธ
วันนี้
แต่มาเดือนละครั้งหรือเปล่า
เราจะไปดูอะไรคะ
เราจะไปดูดูอะไร
กล่องสุ่ม
อ๋อใช่ได้ค่ะว่าที่นี่มีกล่องสุ่มด้วยทุกคนเราจะไปดู
ใช่
เอาถือถือกล้องดีๆไหม
ทุกคน ร้านเอลซ่า นะคะ
กินอะไรดีอ่ะ
มีอยากทำอะไรนะอยากทำเล็บมากเลยแต่ว่าเปิดเทอมแล้ว
หิวอ่ะเราจะกินอะไรดี เฮ้ยหอมมากกระบูเหรอ
อุ๊ย ลาบูบู
นี่หรออุ้ย
นี่
แฟนดี้นี่มีแต่มีแต่สี
เต็มเลยอ่ะ
แต่แฟนดี้อ่ะ แต่พี่เกดที่มันเป็นฟิว
เออน่ารักมาก
น่ารักเนาะ
อันนี้
อันนั้นห้าร้อยห้าสิบค่ะแบบจุ่ม
ลาบูบูลาบูบู นี่เสื้อคายเบบี้
อุ้ย เสื้อใครเบบี้อุ้ยทำไมเราเดินกระลอกกระแลกกระลอกกระแลกอยู่
มอลลี่คายเบบี้ก็มี แต่ไปดูกล่องสุ่มมาแล้วทุกคน
เราจะไปหาอะไรกินดีกว่าพี่พระเจ้า
สรุปว่ามันแพงมากก็เลยไม่ซื้อค่ะ
ไปหาอะไรกินดีกว่าทุกคนเราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกินวันนี้
ซื้อมาแล้วอะดิ
อยากกินผลไม้
โอ้ติดฟัน
ติดเธอไม่ไหว
คุณใหม่จังเขาไปใส่เหล็กมานะทุกคนก็คือกินอะไรก็จะติดฟัน
ลำบากลำบาก
ข้าวเม็ดเดียวก็ติดทั่วปากพี่ใหม่
จริงวะ
จริง
รู้สึกรู้สึกแบบ
อันนี้พูดจริงพูดจริงก็คือพูดจริง นี่ร้านทำเล็บ
ทำไหม
ไม่ทำ วอฟเฟิล
ไปต่อแถวต่อแถวต่อแถว
เราจะไปกินอะไร ทำไมถือบ้างเกลปวดแขนแล้วอะ
ทุกคนผลสำรวจบอกว่าเราก็ไม่ได้อะไรกินเลย เพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็ <laughs> มันก็เห็นอยู่เหรอ <laughs> ตอนนี้นะทุกคนบทสรุปก็คือว่าเราไม่ได้อะไรกินเลย เพราะว่าคนเยอะมาก อืมเราจะกินอะไรอ่ะ
ไข่เจียวไง
กินอะไร
ไข่เจียว
ทุกคนเกลลี่สร้างตำนานดัดไฟมาครั้งแรกแล้วก็ เหล็กหลุดวันนั้นเลย อ่าอย่างไงไม่ชอบเลยอ่ะ อ่า